กูดกูดกูดเพียวกูดพลัสขนาดใหม่ น่าลอง สุดยอดนวัตกรรมบำรุงดินรูปแบบใหม่ ที่ป้องกันโรคพืชได้ในคราวเดียวกันเพียวกูดพลัสคัดสรรจุลินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์ที่มีประโยชน์กับพืช ในรูปแบบพร้อมใช้งานได้ทันที หมดปัญหาโรคพืช เชื้อรา ใบจุด ใบเหลือง พืชยืนต้นตาย ด้วยเพียวกูดพลัสเปลี่ยนดินให้มีพลัง วิธีใช้ไม่ยุ่งยาก แค่ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นเป็นละอองฝอยๆ ก็จะทำให้พืชได้รับสารอาหารและกรดอะมิโนที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโต ใบเขียว ต้นแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคและแมลงเพียวกู๊ดพลัสขนาดใหม่ หนึ่ง ถุง ผสมน้ำได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ลิตร ฉีดพ่นได้ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ไร่ ใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด ยางพารา ปาล์ม ผลไม้ และพืชผัก ไม้ดอก ไม้ประดับเพียวกู๊ดพลัสขนาดใหม่ น่าลอง เลือกจับคู่เพียวได้ทุกสูตร ช่วยให้ใช้งานได้หลากหลาย ตรงใจเกษตรกร ขนาดกำลังดี ใช้ง่าย พกพาสะดวก ประหยัดเงิน ประหยัดเวลา ดูแลพืชแบบครบวงจร ทั้งบำรุงและป้องกันโรคในครั้งเดียว เพียวกู๊ดพลัส เปลี่ยนดินให้มีพลัง
เพียวนี่แหละช่วยผมได้ได้ต้นยางได้อยู่ทุกวัน
ถ้าไม่ได้ใช้เพียวนะ มันคงจะสวรรคตไปแล้ว
ยางของผมมันพื้นตัว มีน้ำยางมาให้ไหม
เพียวกู๊ดวัดโคนเพียวผงจะบำรุงมันจะงามไวเห็นไว
สาบานได้เลยว่าฉีดเพียวอย่างเดียว
เรื่องดกเรื่องแมลงเรื่องอะไรสารพัดดีหมด
แมลงหนอนเชื้อราลดได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเลย
ต้นสมโซมันฉีดเข้าไปนั่นนะไม่เกินภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วทะลึ่งหมดแตกดอกแตกอะไร
มันช่วยให้ดินชุ่มดินดีแล้วก็ดินเย็นด้วย
ฉีดไปเนี่ยเพี้ยไฟไรแดงเขาจะไม่มากวน
มันจะตายเลยมันหักกิ่งหักอะไรลงมาผมฉีดมันขึ้นคืน
ช่วยไล่แมลงเอามาฉีดแล้วมันเงาก็ผิวสวย
เรื่องต้นฟื้นฟูต้นนี่หายห่วง
โปรโมชั่นสุดพิเศษ ชุดบำรุงฟื้นฟู แก้ต้นโทรมเพียวหนึ่งจำนวนหนึ่งขวด คู่กับเพียวกู๊ดพลัสหนึ่งถุง ปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ชุดบำรุงผลผลิตป้องกันโรคเพียวเวิร์กจำนวนหนึ่งขวด และเพียวกู๊ดพลัสหนึ่งถุง ปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ชุดกู๊ดกำลังสอง เพียวสองจำนวนหนึ่งขวด และเพียวกู๊ดพลัสหนึ่งถุง ปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เก้า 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 หรือทางไลน์ แอดเกษตรเพียว